ความเข้าใจของผมเนี่ยครับคุณอีกอันเนี้ยมันเกิดมาจาก การแถลงข่าวของกระทรวงการต่างประเทศจีนนะครับ คือกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยเขามีแถลงข่าวเป็นปกติให้นักข่าวสอบถามแล้วก็คิดว่ามีคำถามหนึ่งอ่ะที่ถามว่าจีนมองยังไงเรื่องสงครามการค้าอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยก็ตอบประโยคที่เมื่อกี้ คุณอีกอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับก็คือตอบประมาณว่าจีนพร้อมเต็มที่ทุกสงครามที่ซัดมาไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีหรือสงครามรูปแบบใดก็ตามนะครับ
อืม
แต่ความหมายเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆคำตอบในเชิงปลุกใจอะครับแล้วก็คำตอบในเชิงว่า ก็คือความหมายเอาความหมายระหว่างบรรทัดคืออะไร ความหมายระหว่างบรรทัดก็คือจีนเนี่ยจะไม่ทำเหมือนแคนาดาเม็กซิโก แคนาดาเม็กซิโกนี่ทำยังไงครับคุณอีกตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศ 25% รอบแรกเนี่ย ผู้นำทั้งสองประเทศนี่รีบโทรศัพท์ไปหาโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับ
ยอมนะอืม
รีบยอมบอกว่าให้โน่นให้นี่โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกเลื่อนไป30วัน ใช่ไหมครับแล้วก็นี่ก็ขึ้นอยู่ดีอะครับคุณอีก นะครับนี่ก็โดนอยู่ดีนี่ตอนนี้ผู้นำสองชาติก็เลยไม่ยอมแล้วนะครับตอบโต้ทางการค้ากันไปทรูโดก็ออกมาสุนทรพจน์ นะครับ บอกว่าเป็นมิตรกับคนอเมริกาแต่ว่าอยากจะพูดกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่ามาทำเราแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าทางสหรัฐจะทบทวนไหมเพราะว่ามันกระทบกันหมดนะมันกระทบเศรษฐกิจภายในสหรัฐด้วยนี่ก็กระทบ ตลาดหุ้นสหรัฐมากนะครับเพราะว่า มัน ผันผวนต่อเศรษฐกิจที่มันพึ่งพาแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยอยู่เยอะนะครับ แต่ความหมายของจีนก็คือจีนจะไม่ทำแบบนั้น นะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์พูดเนี่ยสีจิ้นผิงไม่โทรศัพท์ไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ได้คุยกัน นะครับทรัมป์ก็คงไม่พอใจขึ้น 10% แล้วก็เลยขึ้นซ้ำอีก นะครับเป็น 20% ก็ยังไม่เห็นจีนมีท่าทีว่าจะรีบไปเจรจาจะขอให้สีจิ้นผิงรีบยกสายต่อสายไปคุย นะครับก็คือท่าทีของจีนเนี่ยก็คือ เราพร้อมสู้ นะครับเราคุณซัดมาเราก็ซัดกลับ นะครับเราจะไม่มีไปอ่อนต่อคุณไม่มีไปบอกว่าเราจะให้1 2 3 4คุณอย่าขึ้นเราได้ไหมก็เป็นเรื่องศักดิ์ศรีครับคุณเอก นะครับอันนี้ก็คงเป็นสารระหว่างบรรทัดจากคำแถลงอันนี้ของเขานะครับ
คุณรอสโซนะครับบอกว่าจริงๆเขาน่าจะหมายถึงพร้อมรบการค้าหรือว่าสงครามจริงๆพี่อาร์มประเมินอย่างไรนะครับ
คือในระหว่างบรรทัดเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือคุณอย่าเล่นเรื่องไต้หวัน นะครับ
อ่า
คือไอ้พร้อมรบเนี่ยมันจะรบกันที่ไหนอะครับคุณเอกมันจะรบมันก็รบกันได้ที่เดียวก็คือเรื่องประเด็นไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ในความหมายระหว่างบรรทัดเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือจีนบอกว่าเรื่องของการเจรจาต่อรองคุยกันเนี่ยอย่ามาใช้วิธีกดดันเพื่อให้เราไปเจรจา เราจะไม่ทำเล่นเกมคุณนะฮะ นะครับก็คือถ้าคุณอยากเจรจากับเราคุณมาด้วยความเป็นมิตร คุณต้องไม่ใช้วิธีว่ามาซัดเราแล้วก็หวังว่าเราจะรีบวิ่งไปเจรจากับคุณแต่คุณต้องเนี่ยนะครับมาญาติดีกับเรามาเป็นมิตรกับเราแสดงความจริงใจกับเราอย่างเงี้ยเราจะเจรจากับคุณอันนี้ผมคิดว่าเป็นสารแรกที่เขาต้องการจะสื่อใช่ไหมครับ สารที่สองเขาก็คงต้องการจะสื่อว่าห้ามเล่นกับไฟ นะครับถ้าคุณเล่นเรื่องสงครามการค้าเราไม่เจรจากับคุณคุณบอกอ้าวงั้นฉันจะเล่นเรื่องไต้หวันดูซิคุณจะมาเจรจากับผมไหม เขาบอกว่าคุณก็อย่าหวังว่าเราจะไปเจรจากับคุณนะเราอาจจะเกิดสงครามกันได้เลยนะถ้าคุณเอาไต้หวันมาเป็นไพ่ต่อรอง นะครับคือผมว่าคิดว่าสารเขาเป็นประมาณแบบนี้นะครับก็คือเขากลัวว่าเนี่ยทรัมป์บอกว่าทรัมป์ขึ้นจีน 10% จีนก็ยังไม่ มาแสดงท่าทีใดๆทรัมป์ก็ขึ้นละ 20% จีนก็ยังไม่ทำอะไรแล้วต่อไปทรัมป์จะทำยังไงครับเป็นไปได้ไหมที่ทรัมป์จะเอาเรื่องไต้หวันมาเล่น นะครับถ้าทรัมป์เอาเรื่องไต้หวันมาเล่นจีนก็บอกเนี่ยก็บอกว่าระวังสงครามนะ เราไม่กลัวนะเราไม่ใช่ว่าจะมาเล่นบีบเราแบบนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้คือสาร ที่จีนต้องการจะสื่อนะครับ